ผมยอมรับว่าผมเป็นกระเทย แกล้งควางตุ๊ดเกย์ผู้หญิงเพศที่สามผู้หญิงข้ามเพศ มันไม่มีกฎหมายข้อไหนนี่คะที่จะให้คนอย่างผมเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านนะ
อีกไม่กี่วันแล้วนะคะที่หมู่บ้านดอนมะรุมแห่งนี้จะมีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ โดยมีผู้เข้าชิงตำแหน่งเพียงแค่2คนเท่านั้นค่ะ
เบอร์2ครับเบอร์2
วิทยาบริบูรณ์เบอร์1
ลงมาเลยอีอ้วนลงมาเลย
ขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบเจ้าหน้าที่จะขอคืนพื้นที่เดี๋ยวนี้
ปอยเชื่อแล้วล่ะว่าพี่ป๊อตอ่ะเป็นตุ๊ดจริงๆด้วย
เธอออกไป กระเทยออกไป
ทำไม คนอย่างฉันจะเป็นผู้ใหญ่บ้านไม่ได้หรือไง